ครับสวัสดีครับบันทึกณวันพฤหัสบดีที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเรียน ขออนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง พระกิ่งนะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ ในครั้งนี้เราก็จะมาต่อช็อตที่เรายังคงค้างคาอยู่กับ พระกิ่งนะครับที่จัดสร้างในนามของ พระพรหมวชิรคุณ นะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไป นะครับ ในนาม หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับ ต้องกราบเรียนขออนุญาตท่านเจ้าของคอนเทนต์นะครับวันนี้หยิบยกขึ้นมาเผยแพร่กิตติคุณนะครับ ใน วิทยา ธรรมนะครับที่เป็น วัดปฏิบัตินะครับที่เคร่งครัดในสาย ของ พระป่าสายพระป่านะครับล้านนาเมืองเหนือต้องบอกอย่างนี้ต้องแยกกันอย่างนี้ต้องแยกกันให้ถูกนะครับเพราะว่าสาย พระอารามอรัญญวาสีหรือพระสายวิปัสสนาญาณเนี่ยนะฮะ ก็มีทั้งต้นตำรับที่อยู่ในทางภาคอีสานนะครับ นะภาคอีสานก็ยังต้องแบ่งออกเป็น อีสานเหนืออีสานใต้ นะครับแล้วก็กระจายออกไปทั่วประเทศนะครับ รวมถึงนะครับภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็นับตั้งแต่ลำปางขึ้นไปเลยก็จะมีพระวิปัสสนาจารย์ที่เป็นสายพระป่า หรือสายพระธรรมยุตนะครับที่มีความเคร่งครัดมีวัดปฏิบัติ นะครับตามแบบอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับตามแบบอย่าง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับต้องบอกอย่างนี้ นะฮะถ้าหากได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในประวัติความเป็นมาของ พระป่าสายพระกรรมฐานแล้วนะฮะก็จะเข้าใจ นะครับถึงที่มาที่ไปนะครับ โดยเฉพาะในองค์ของหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับท่านเป็นชาว เมืองลำปางนะครับแล้วก็ขึ้นไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่ เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากจบ มัธยม นะครับ มัธยม ปีที่หกหรือมศห้าต้องบอกอย่างนี้นะฮะในสมัยก่อนจะเป็นชั้นมศห้านะครับน่าจะโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะฮะโรงเรียน มาแตดีเดอีนะนะครับถ้าผมผมยังจำประวัติ คร่าวๆอยู่นะฮะท่านก็ได้มานะครับ นะครับได้มาบรรพชาอุปสมบทอยู่กับหลวงปู่หลวงกตปัญโยนะครับที่จังหวัดลำปางนะเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เมื่อฝึกฝนพ้นนวากาภูมิแล้วก็ได้ ออกเดินธุดงค์นะครับขึ้นไปจนถึง นะครับ เมืองเชียงใหม่เมืองพะเยาเมืองเชียงรายนะครับ ครับ นะฮะวันนี้เราก็ยกยกหลักธรรมข้อธรรมให้ดูนะครับว่าท่านสอนอะไรเราไว้มั่ง นะครับเช่นถ้าเราโกรธใครเกลียดใครมันก็อยู่ที่ใจ แต่ถ้าใจเราไม่เกลียดใจเราไม่โกรธเราก็ไม่มีความทุกข์ เกลียดก็ทุกข์โกรธก็ทุกข์แล้วเราจะเกลียดจะโกรธ ไปให้เราเป็นทุกข์ทำไม คนที่เราเกลียด คนที่เราโกรธเขาไม่ทุกข์ไปกับเราหรอก เราทำให้เราทุกข์เองทั้งสิ้น นะครับก็ขออนุญาตเป็นภาพ นะครับก็เป็นภาพในอดีตเมื่อครั้งที่ สมเด็จพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะในรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนะครับ นะครับก็ ท่านมี ภารกิจนะครับ ในการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ก็ดังที่เห็นนะครับเป็นภาพเก่าเนิ่นนานหลายปีและขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ นะครับ ที่ได้ ล่วงละเมิด หรือเป็นการหยิบยกนำเรื่องราวขึ้นมาเสนอ ซึ่งเป็นการเกี่ยวข้องกับการจัดสร้างพระกิ่งนะครับพระกิ่งที่ จัดสร้างพระกิ่งรุ่น เจริญทรัพย์ ทันใจ เรื่องราวความเป็นมานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอารัมภบท บอกกล่าวเล่าถึงกันนะครับ ก็ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของภาพเจ้าของผลงานด้วย นะครับก็เป็นรูปของนะครับ พระครูพิพัฒน์วิยาคุณนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ หลวงพ่อเจริญฐานะยุตโตนะครับวัดโนนสว่าง อำเภอหนองงัวซอ จังหวัด อุดรธานีนะครับพระวิปัสสนาสาย พระป่าอรัญญวาสีแต่ควบรวมในสายของพระเกจิคณาจารย์เพราะได้ ทราบมาว่า นะครับพระท่านเป็นธรรมญาติทางวิทยาคุณในการ สืบทอดต่อเนื่องนะครับศาสตร์สายวิชาโบราณ เขาเรียกกันว่าเทียนพันน้ำมันหมื่นนะครับ ก็ถ้าท่านใด สนใจนะครับวิชาเทียนพันน้ำมันหมื่นเป็นยังไงนะครับก็ต้องย้อนนะครับไปศึกษาเอาเพิ่มเติมทีหลัง นะครับแล้วท่านยังเมื่อครั้งบวชเป็นสามเณรเนี่ยยังได้อุปถัมภ์และใช้หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับวัดถ้ำกองเพลด้วย นะครับ ถามว่าทำไมผมหยิบยกเรื่องราวขององค์ท่านขึ้นมาประกบคู่กันก็เพราะว่าการจัดสร้างพระกิ่งนะครับขออนุญาตเป็นภาพนะครับ นะครับอ่าพระกิ่งรุ่นนี้นะครับ นะครับเป็นการจัดสร้างเพื่อมีวัตถุประสงค์ดังที่ผมเคยเกริ่นไปแล้ว นะครับว่านะครับ ต้องการหาปัจจัยนะครับ ในการสมทบทุนในการจัดสร้างศาลาธรรมสังเวชนะครับศาลาธรรมสังเวชก็ เอ่อ พูดกันง่ายๆก็ศาลาสวดศพนะนะฮะนะครับศาลาธรรมสังเวชศาลาสวดศพศาลาปลงศพศาลาที่พักศพนะฮะที่ให้ได้ปฏิบัติ กิจตามประเพณีนะครับณวัดป่าสันติธรรม จังหวัดขอนแก่นนะครับ จึงได้ มีการจัดสร้างพระกิ่ง นะครับรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อนะครับ จัดหาทุนทรัพย์และพระกิ่งนะครับที่ยกขึ้นมาเป็น องค์ พระดาราองค์องค์ในแบบเนี่ยนะฮะเป็นพระกิ่งที่ ออกให้บูชาพร้อมกับหนังสือประวัติการจัดสร้างนะครับ ก็เนิ่นนานหลายปีแล้วนะครับ ก็มีเรื่องราวกล่าวขานกันว่านะครับพระกิ่งชุดนี้นะครับประกอบพิธี ปลุกเสกนะครับในงาน สมโภช หลวงพ่อทันใจณวิหารหลวงพ่อทันใจวัดอนาลโย ทิพยารามเมื่อวันที่ สิบธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็คือ เมื่อประมาณสิบปี นิดๆนะครับสิบปีเศษๆล่วงมาแล้วล่วงผ่านมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าในครั้งนั้นผมได้เช่าบูชามาพร้อมกับหนังสือน่าจะ องค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือหรืออะไรประมาณนี้นะฮะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดพอดีผมยังสืบค้นหาหนังสือไม่เจอเลยนะครับหาหนังสือไม่เจอเลย นะฮะ ก็เลยหยิบยกขึ้นมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันก็ถือว่าเป็นพระเนื้อโลหะผสมนะครับต้องบอกอย่างนี้เนื้อโลหะผสม นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับเป็นพระเนื้อโลหะผสม ไม่ใช่พระเนื้อนวโลหะนะฮะก็ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่เป็นพระเนื้อนวโลหะ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นพระเนื้อนวโลหะแล้วไม่ได้ออกให้ทำบุญในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะฮะน่าจะประมาณนั้นออกมาพร้อมกับหนังสือ อ่ะผมขอลดขนาดนิดนึง นะครับ ก็เป็นทรงพระกิ่งนะฮะก็เป็นพระกิ่งใหญ่พระกิ่งจีน นะครับพระพุทธลักษณะตามนั้นก็คือถอดแบบลบพิมพ์ออกมาจากของสายวัดสุทัศน์นะฮะไม่ใช่ของสายวัดบวร นะครับ ความแตกต่างก็คือบัวข้างหน้ามีเจ็ดกีบนะฮะ อ่ะนับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับแต่ถ้าเป็นของวัดบวรนะครับพระกิ่งพระกิ่งจีนใหญ่หรือพระกิ่งจีนทรงปวเรศเนี่ย นะครับด้านหลังเขาก็จะใส่บัวไว้อีกกีบหนึ่งนะครับ ก็เป็นบัวข้อมัวหงายนะครับ ก็พระพุทธศาสนาก็คือศิลปะศิลปะของจีนเนี่ยนะฮะก็คือคือองค์ดูองคาพยพดูใบหน้าดู นะครับ ดูพระนาสิก นะครับดูพระเนตรดูพระกันเนี่ยนะฮะดูดูเนี่ยเอาเอาพูดภาษาภาษาบ้านล่าตาหูจมูกปากนะครับ นะก็ก็คือทรงทรงเป็น รูปผลมะตูมนะครับแล้วก็ เม็ดพระศกเรียงกันอย่างนี้นี่เขาไม่ได้มี เราเห็นไม่ชัดนะฮะนี่จะต้องมีพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะครับก็มีคติของ เอ่อควบต้องบอกงี้ควบรวมของอวโลกิเกศวรนะครับของลัทธิฝ่ายมหายานนะครับลัทธิมหายานตันตะนะครับ ลัทธิวชิรปาณีนะครับ นะครับก็แล้วก็มีศิลปะที่ตรงเนี้ยเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยก็ กึ่งกึ่งของ ตามความเชื่อนะครับของ ศาสนา พราหมณ์หรือศาสนาฮินดูนะฮะก็อย่างที่ผมเคยกลับเรียนรับใช้ไปแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของพระจันทร์นะฮะพระจันทร์ซึ่งเคยเป็นใหญ่ในหมู่เทวดาแล้วโดนนะครับโดนกีดกันเพราะว่าไปชอบเจ้าชู้เป็นชู้กับเมียเทพ องค์อื่นก็เลยถูกกันไม่ให้เข้าในสภาก็ไปร้องขอนะครับ ร้องขอพระอิศวรขอให้ได้มีสิทธิ์เข้าประชุมด้วยก็พระอิศวรก็เลยนำปิ่นนะครับที่ประดับด้วยพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยฮะ เสียบผมเข้าไปในที่ประชุมสภานะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราว นะก็ศึกษาพระพุทธลักษณะนะครับพระพุทธศิลป์เอาไว้นะครับว่านี่เป็นพระพุทธศิลป์ยังไง นะครับ แต่ตรงนี้มีความน่าสนใจ ตรงนี้ครับ ที่ใต้ฐานนะครับใต้ฐาน นะครับใต้ฐานก็มีการยิงเลเซอร์นะครับก็เป็นพระอักขระขอม นะครับแล้วก็หมายเลขเอาไว้นี่หมายเลข สองหมื่น กว่าเลยนะ นะครับหมายเลข สองหมื่น กว่านะครับตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมไปเช่าหาบูชาในเซเว่นหรือเปล่า ของเจ้าสัวซีพี นะครับอ่ะผมขยายใหญ่ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่ะให้ดู นะครับ ผมก็ถอดถอดได้นะครับ นะครับถอดได้ ถอดได้แต่ให้ความหมายไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเริ่ม หัวเริ่มหางเริ่มจะเข็บตรงไหนอะแต่ถ้าผมเริ่มตรงนี้เราก็จะอ่านว่าสัมมา นะครับสัมมาปาปัง สัมมาปาปังที่สวา มิกา ยะ ตัวนี้เป็นยัดยัดนะครับยอยอยักษ์ไม้กาดแล้วก็สอเสือนะครับ ยะ วิ กังสะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าหมายถึงอะไรนะ นะฮะน่าเป็นพระคาถาหัวใจที่ ที่เป็นคาถาภาวนาเนี่ยสัมมาเนี่ยเรารู้เลยว่านะฮะเป็นสัมมาก็คือความคิดเห็นที่ถูกต้องปาปังเนี่ยที่สวรรค์เนี่ยนะฮะผมก็เลยยังไม่ได้ ไปโทรหาหลวงพี่มหาปรริญญาแปดให้ท่านช่วยตีความหมายให้นะครับ อ่ะแต่เราก็ถือว่าเราถอดพระคาถามาให้นะครับ นะครับว่าเป็นดังเช่นนี้นะครับแล้วก็มีหมายเลขเป็นภาษาไทยนะเป็นยิงเลเซอร์ นะครับเดี๋ยวผมจะหาโค้ดก่อน มีโค้ดไหมเอ่ย มีโค้ดให้ได้ดูไหม อองค์จริงผมอยู่นะผมยังอยู่ยังไม่ไปไหนแต่ผมหายังหาไม่เจอ นะครับคือเจอแล้วแต่ก็เอาไปซุกเก็บไว้อยู่ตรงไหนอีกก็ไม่รู้นะครับก็เลยไม่ได้สืบค้นมานะครับเพราะว่ามันทำงานตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็เลย นะครับทำให้ ลืมนึกนะครับลืมนึกไปอันนี้เป็นพระเนื้อโลหะ นะครับพระเนื้อโลหะนะครับแล้วก็ผิวผิวรมดำต้องบอกอย่างนี้ผิวรมดำนะฮะรูปเนี่ยอาจจะมองมองแล้วมีประกายมีอะไรก็ ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้วันนี้ให้ได้ศึกษานะครับ ในเรื่องราวของพระกิ่งนะฮะผมก็ยังไม่ได้พรรณนากล่าวถึงเรื่องพระอวโลกิติศวร นะครับ อย่าง เป็นระบบต้องอย่างนี้อย่างเป็นระบบทั้งทั้งที่ผมตอนนี้กำลังรวบรวมนะช่วงช่วงเวลานั้นนะผมรวบรวมไว้เรื่องราวของพระอวโลกิติศวร ที่ไปไขว้เกี่ยวนะครับ กับของลัทธิมหายันตันตะเนี่ยนะฮะแล้วก็มีความไปไขว้เกี่ยวกับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดของ ขอมอาณาจักรขอมอ่ะเดี๋ยวผมจะโดนขอมเคมอีก นะครับเพราะว่าเขาเคมเรื่องกีฬากันอยู่เรื่องกุนขมงกุนขแมเรื่องมวยไทยเรื่องลำไทยเรื่องนู่นนั่นนี่นะฮะ เคมเอาพี่บัวขาวผมไปเป็นคนคนขแมไปละ นะฮะเคม จาพนมเป็นคนขแม อ่าเรื่ององค์บากเนี่ยนะฮะเรื่ององค์บากเนี่ยกลายเป็นกุนขแมไปแล้ว นะครับศิลปะการต่อสู้อ้าวเรื่องนั้นก็ ไป ไปว่ากันนะครับคนละช็อต นะครับ ก็ให้เรียนรู้ให้ศึกษากันก็คงประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ผ่านมาเนิ่นนาน สิบปีนะครับสิบปี นะฮะก็เพิ่งได้จับหยิบยกขึ้นมาทำงานกันนะครับตัวนี้ผมจึงยังไม่มีเอกสารอ้างอิงในการเขียน นะครับในการเขียนงานลงในหนังสือนิตยสารพระเครื่องฉบับใดฉบับหนึ่งมาก่อน นะครับ เพียงแต่เคยรวมนะครับรวมต้องเรียกว่ารวมเป็น รวมรวมไปอยู่ในคอลัมน์นะฮะรวมไปอยู่ในคอลัมน์นะครับรวมอยู่ในคอลัมน์ซึ่ง ยังไม่ได้ตีพิมพ์แต่เตรียมหน้างานเอาไว้เฉยๆเตรียมหน้างานเอาไว้ว่าถึง ถึงเวลา ไล่เรียงเคียงลำดับเนี่ยอย่างผมเอากิ่งฐานมังกรลงแล้วผมก็จะเว้นช่วงไว้สัก ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มาหมุนเวียนสลับเปลี่ยนเอาเรื่องนั้นลงเรื่องนี้ลงแล้วถึงค่อยเอาพระกิ่งมาลงต่ออีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ นะครับก็ต้องกราบเรียนขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วครั้งคราวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องอะไรมาสลับสับเปลี่ยนกันนะฮะก็ให้ได้ติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ